สวัสดีครับเพื่อนๆเราจะมาสอนทำการปักชำต้นกวักมรกตแล้วก็ เอามาทำใส่กระถางต้นไม้เล็กๆนะครับ ว่าทำยังไงตัดแบบไหน เราก็มาดูครับว่าเวลาเขาชำแล้ว ขึ้นหัวแล้วแล้วมาใส่กระถางเล็กจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับผมอันนี้คือต้นไม้ที่เราตัดมานะครับผม ว่า จะตัดแบบไหนนะครับ
นี่นะครับ ใบแบบนี้นะฮะ นะครับ วิธีการตัดนะครับ ก็นี่นะครับตัดเป็นตัดตรงนี้นะครับ แบบนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ นี่
ขนาดนี้นะครับผมลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็จะปลูกฝังลงไปในดินนะครับ
ใส่ลงไปครับ ลงไปนะครับ ใส่ดินลงไป แล้วก็อันนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ใส่ลงไปเลยครับ แค่นี้ครับผม ก็จะได้แบบนี้นะครับ นะครับ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับพอฝังปุ๊บมันก็จะไปเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ดูครับผม มันก็จะมาเป็นแบบนี้ครับแล้วโตแล้ว เป็นแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีเนี่ยนะครับนี่ครับโตแล้วออกใบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แกะให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ให้ดูนะครับ มันก็จะมี นี่ครับ เป็นหัวขึ้นมาครับนี่เป็นหัวขึ้นมา ครับผมแล้วเราก็จะเอาเนี้ย ไปปลูกใส่กระถางมินินะครับผมมันก็ถางเล็กจัดสวนเล็กๆแล้วเอาไปตั้งได้นะครับ ดูนะครับถางนะครับใช้ประมาณ2นิ้วนะครับ2นิ้วเกิน2นิ้วครึ่งกับหิน1ก้อนนะครับ เราจะทำให้เขาเกาะหินนะครับ ดูนะครับนี่นะครับลักษณะนี้ฮะในรากนะครับรากเขา นะครับกับหินก้อนนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอามาประกบ อย่างนี้นะครับ ประกบ ย้ายรากขาดนะครับเอามาพุ่มครับพุ่มไปอย่างนี้ครับ พุ่มไปกับหินเลย มันจะได้อย่างนี้นะครับ ผม อันนี้คือกระถางนะฮะกระถาง ครับผม แล้วก็ใส่ลงไป อย่างนี้นะฮะ ลงไปอย่างนี้ ค่อยๆไปลากเขาไปนะครับ ครับผมอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาดิน ค่อยๆใส่ลงไปนะครับ ครับผมค่อยๆใส่ลงไป ครับผม นี่นะฮะ ก็จะได้แบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ เราก็จะตกแต่งด้วยหินหน่อยหนึ่งนะครับผม เพื่อความสวยงามครับผม ง่ายๆครับอย่างนี้ครับสวยไหมครับเพื่อน นี่นะครับผม ให้ดูใกล้ๆครับอย่างนี้ครับสวยไหมครับ เราตกแต่งหินนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สวยไหมครับให้ดูครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บนึงนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะครับ สวยไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูทางรูปทรงนะครับ
ครับเพื่อน
ด้านบนนะครับ ให้ดูนะครับนี่ครับ อีกหน่อยหนึ่งก็จะดูสวยงามนะครับไว้ หน้าต่างก็ได้ห้องนอนก็ได้นะครับ ที่แสงผ่านนะครับเขาอยู่ได้ครับเขาอยู่ได้สวยครับ เดี๋ยวจะเพิ่มความกิ๊บเก๋ให้ได้ก็ได้นะครับสักครู่นะครับครับเตรียมนี่ฮะอันนี้อันหนึ่งครับ ป้ายต้นไม้ครับป้ายต้นไม้กับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมพอตัดออกตัดได้ข้างบนออกนะครับที่เหลืออย่างนี้นะครับ ก็เตรียมอันนี้ไว้นะครับตัวนี้ที่เราให้เตรียมนะครับ แล้วอันนี้ไปจุ่มกับกาวร้อนนะครับ ก็มาติดอย่างเงี้ยติดอย่างนี้เลยติดอย่างนี้เลย แล้วเขาแห้งนะครับก็จะติดอย่างนี้ฮะเห็นไหมครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ปักกับต้นไม้เป็นของประดับได้ครับ นี่นะครับ แล้วก็หนีบนามบัตรนะครับดูนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ หนีบได้เลย ตกแต่งได้ ครับ นี่ครับ แล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะ ปักตรงไหนก็ได้นะครับ จะไปหนีบรูปก็ได้นะฮะ นี่สักมาได้เลยครับผมสักได้เลย เห็นไหม ครับผม ตกแต่งแล้วก็หนีบเป็นโน้ตได้นะครับโน้ตเล็กๆก็ได้นะครับนี่ครับ นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับถ้าชอบกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ มีอะไรจะสอบถามก็คอมเมนต์มาดูนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ